วันเนี้ยไม่มีกับข้าวเลยนะ
เตรียมไว้เลย
เอาไม่เตรียมไว้เลยไม่เตรียมไม่เตรียมอะไรเลย
ได้แล้วขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
เรียก
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ได้แล้ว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 
วันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านสวนของบังมีนนะครับ เจ้าของ รามบุฟเฟ่ห้าสามทะเลเผานะครับ แล้วก็ The Beef นะครับ ซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ นี่นะครับลุงเด่นถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเย้
นี่ฮะ
ลืมเอาลำมาเอามาแต่ขนมปังกับกุ้ง
อ้าว อ้าวแต่ผมซื้อมา
อ่ะแน่
อ่าผมซื้อมาถุงใหญ่เลย
นี่แล้วเป็นไงบางทีดูหมายเรายัง
โอ้โหผม หมายมีสี่บ่ออ่ะวันนี้ไม่ได้ก็พิจารณาตัวเองนะลุงเด่น
เฮ้ยผมควรจะได้เยอะ ผมได้เยอะแน่นอนนี่
<laughs> ผมเอาลำมาซื้อลำมาแล้วนี่ครับลุงเด่นถึงแล้วครับนี่ครับนี่สองคันนี่ขนมปังโอเคเออผมลืมขนมปังเลย
โอเค นี่ผมก็ มีขนมปังแล้วก็มีกุ้ง ไม่เป็นไรนี่ผมเอามาเตรียมมา
โอเค เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ยเนี่ย
ก็เขาเรียกคลองสิบสามแต่
คลองสิบสามบ้านของบังอะไรบังมีน
บางมีนแต่อันนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นหมายส่วนตัว
ครับผม
ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆพอเห็นเราตก <laughs> ก็จะมากันตุมตามตุมตาม
<laughs> ใช่ใช่
ก็น่าจะไม่ได้อันนี้เป็นหมายส่วนตัวแต่วันนี้เราก็จะลองเพราะว่า
ครับผม
จุดประสงค์วันนี้เราจะตกปลาเพื่อเอามาทำอาหารกินกัน
เอามาทำอาหารกันใช่เพราะว่าเขามีเมื่อกี้ผมไปถ่ายแล้วมีผักออร์แกนิกผักบุ้งออร์แกนิกมีผักสลัดด้วยมีหม้อหุงข้าว
ใช่ครับ โอ้ยสบายเลย เราก็ทำ ทำไอ้นี่ได้ทำอาหารกันได้สบายเลย
ใช่ทำอาหารได้เลย
แล้วก็โอ้ยแต่มีรถแคมป์ด้วยน่าสนใจ
มีรถแคมป์ด้วยใช่ครับ
สบายเดี๋ยวเราลองไปถ่ายกันดูไปวันนี้ตกปลากันเลยครับเย้
อ่าไป อ่าไปเดินเดินเข้าไปเลย อ่าไปนี่ครับน้องอารีน่าหลับมาหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่หลับเลยครับ
อืม
อัสสลามุอะลัยกุมครับ
อ่าย้องมีนย้องมีน
ครับเชิญครับ
<laughs> นี่ครับ นี่ครับบังมีนครับนี่ครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับผม
วันนี้มา
อันนี้
หาหาปลาให้บังมีนกินครับผม
อ๋อ
อ่า
อ่าโอเคเพราะว่ามีเตาแล้ว
แต่เป็นปลาบังมีน
มีเตาแล้วด้วย
<laughs>
ต้องให้ได้นะ
เตาบารากูหรือเตาย่างครับ
ฮะน่าจะเป็นเตาย่าง
เราย่างดีกว่าครับ
<laughs> อ๋อเหรออ๋อ
นี่
อย่า
หม้อนั้นทุบไปแล้วใช่ป่ะลุงออสหม้อข้าวอ่ะ เพราะว่าต้องได้ปลา
อืม
ได้
เพราะทุบ
โอ้
เรา
หม้อข้าวไปแล้ว
ทุบหม้อไปแล้วนี่ครับอืม
ไปบ้างบังมีนไหนถลามกันก่อนแนะนำตัวนิดนึงครับบังมีน
ครับผม โอเค
ครับผม
ก็ชื่ออามีนแหละ
แล้วก็เป็นไงร้านอะไรแนะนำร้านหน่อย
อ๋อร้านรามาสามบุฟเฟ่ทะเลเผาครับแล้วก็
นี่ แล้วก็ที่หนองจอก
The Beef Buffet เนื้อกระทะซีฟู้ดครับ
อ่า
แล้วก็มีเนื้อเนื้อแพ็ค
ขึ้นขึ้นลิงก์ให้
เนื้อแพ็คด้วยส่งกลับบ้านได้ด้วยอะไรด้วย
อ๋อ ครับผมก็ที่ร้านแหละ
อ่ะแล้วทีนี้ก็จะถามที่นี่หน่อยว่าที่เนี้ยมันมันมันเป็นที่ยังไงมายังไงแล้วมันมันทำมานานแล้วยังเนี่ย ตรงเนี้ย
ก็ มาจากไอ้โควิดรอบสองนี่แหละ
อ่า
โควิดรอบสองก็อยู่บ้านเหงา
เหงาอะสิ <laughs>
อืม บ้านเหงาไม่รู้จะทำอะไร
เออ แล้วก็มาทำที่นี่
ก็เลยมันมีที่ของเราอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นที่ที่เราอยู่แล้ว
เอ่อที่รกร้างเลย เลยแบบว่าเป็นป่าเป็นไอ้นี่เลย
เราก็มาปรับ
เราก็มาเดินฟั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 นได้ประมาณห้านาที
เหนื่อย
โอ้โห แมคโครดีกว่า <laughs> โอ้ยอม
รถดีกว่า ดีกว่า ดีกว่าจริง จ้างเหอะห้าพันนั่นน่ะ บ้านเนี่ยบ้านไผ่เนี่ย
กระท่อมเนี่ยนะ
เออ
ก็ตอนแรกกะว่าจะมาสร้างบ้าน จะมาสร้างบ้านหลังนึง
บ้านไผ่ครับ
แล้วทีนี้เราก็ถมที่ย้อนบอกเออเดี๋ยวย้อนเขาจะมาดู
เออ
มาเฝ้า
เฝ้าให้
รถ อ่า มาเฝ้า เราก็บอกเอานี่ไหม เอาเป็น เอ่อ รถบ้านไหม โอ้บอกรถบ้านแพงไป
รถบ้านแพง แพง แพงเลย
เออ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านแล้ว
เออ
เราก็เฮ้ยกระท่อมดีกว่า
อ่ะแล้วไปเอามาจากไหน
ก็สั่งทำ แล้วก็ยกมาทั้งหลังเลย
อ๋อ แบบน็อกดาวน์
อืม อ่า เขายกมาทั้งหลังเลยนะ
ยกมาทั้งหลังเลยแหละ อ่ะ หลังกี่บาท เออ มันน่ารักนะ หลังอย่างเงี้ย อ่ะ สมมติถ้าคนอยากได้หลังกี่ตังค์เนี่ย อ่ะ สมมติหลัง หลังประมาณอย่างเงี้ย
หลังอย่างเงี้ยนะ ก็คืออยู่ประมาณ
เออ
ถ้ามันแล้วแต่เนี่ยซื้อเป็นช่วงโปรโมชั่นพอดี ก็สองหมื่นกว่า แต่ราคาจริงมันอยู่ประมาณ
อืม
เอ่อ สามหมื่นห้าถึงสี่หมื่น
อ๋อ อ่ะ ก็แล้วแต่โปร และ
นี่ระบบไฟบางมีบอกระบบไฟที่นี่เจ๋งมากเป็นยังไงครับ
โอ้ย ระบบ
โซลาร์เซลล์ไหม
เป็นระบบไฟโซลาร์เซลล์ศูนย์บาท นี่เห็นเห็นใช้ไฟฟ้าใช้อะไรเนี่ยเราไม่เนี่ยเลยนะ
นี่
เรา
เราฟรีเลย
ฟรีเลย
มีผัก อ่ะไปเดินดูสักหน่อยแล้วกัน
เดินดูไหม
อ่า โอเค มานะไป
ไป
อ่าแนะนำที่แล้วมาอ่า
เอามาดู
อืม เดี๋ยวให้ผู้จัดการร้านรามห้าสามบุฟเฟ่
นี่ผู้จัดการครับดูครับนี่ครับบุฟเฟ่รามห้าสามบุฟเฟ่ทะเลเผา
เปลี่ยนมือไอ้มือ
นี่ไปด้วยกันนี่
ครับ
ผมเห็นขับแต่ custom
สวัสดีกุ้งครับ
สลามครับ
คันเนี้ย
มานับนะครับผม
ครับ
ขับแต่ไอ้นี่มอเตอร์ไซค์ custom อย่างเดียวเลย
เออคุณมานาฟครับวันนี้ครับ
ก็นี่มาถึงฟาร์มไก่ที่บังมีนแนะนำไว้ตะกี้
อ่า
ที่ว่าแบบเนี่ยมา
อ๋อครับ
ครับผม
อยู่แล้วมีไก่มีไข่ให้กินก็นี่
ไหนมีมีไข่ไหมครับเนี่ย
อ่า
มีครับผมนี่
นี่วันนี้ออกไข่
โอ
ได้เลย
พอดี
้ไข่พอดีดูดูดูสีครับอ่า
อ่าเนี่ย เดี๋ยวจะให้เด็กเอาไปเจียวได้เลย
อ่า
ครับอ่าเด็กๆเก็บมาได้
อ่ะหยิบมา
อ่า
เลยอ่าหยิบ
หยิบ
เด็กๆหยิบ
มาเลยครับ
มาหยิบมา
มาหยิบมา
หยิบมา หยิบมา
นี่ครับ
เอามาให้ลุงเอาให้ลุงเอาให้ลุง
คนละใบเลย หยิบมาคนละใบเลย
นี่ครับอ่า
อ่าให้ลุงให้ลุงให้ลุงมีนให้ลุงมีน
ข้างล่าง อ่าก็เป็นน้ำนะครับ
อันนี้คือไก่พันธุ์อะไร
โอเคเดี๋ยว
อ่า
บางมีน
อันนี้เป็นออตโตลอปครับ
ฮอตตลอด
อ่า ออตโตลอป แล้วก็อันนี้ไก่
ฮอตหลอดอะคล้ายๆรถอะฮอตหลอดอ๋อไม่ใช่
อ่า ออต
อ่ะ
อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
green oak ครับ
เป็น green oak
โอ
แล้วก็แดงๆ
red oak
้
นั้น red oak ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็ผักบุ้งใช่ป่ะเหมือน
ชอบกินมาก
ผักบุ้ง
ที่ที่เราปลูกกันที่บ้านใช่ไหม
ผมปลูกไปส่งที่ร้าน ร้านผมใช้ผักบุ้งออร์แกนิก
อ่าใช่ไหม
อ้าวเป็นไงครับนี่
ผมก็จะปลูกเป็นช่วงๆ
อ่า
ปลูกเป็นช่วงๆ หมายถึงว่า
อ่าไปดูไปดูโซนผักบุ้งเยอะๆหน่อย
อันเนี้ย สัปดาห์วันนี้เก็บนี้ อีกสองวันเก็บนี้
อ๋อ
ผมก็ได้พนักงานวิ่งรถมา
มาเอา
เพราะใช่เขามาส่งตรงหนองจอกอยู่แล้ว
นี่เป็นไงครับ
อันนี้ก็จะเนี่ย
นี่อันนี้เป็นผักบุ้งเหมือนกัน
ผักบุ้งมัน เอ่อ เป็นผัก เป็นพืชโตเร็วครับ
นี่ครับลูกค้าของ
แปดวันถึงยี่สิบวัน
The Beef ก็ได้กินผักที่ปลอดสารพิษ
เป็นเป็นออร์แกนิก
ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนอ่า
ครับ สิบแปดถึงยี่สิบวันก็จะได้เก็บเกี่ยว
อ่านี่อ่ะ
อ่า นี่โหนี่
เนี่ยครับ
หูโตแล้วโตแล้วนะ
ผมมาเก็บอินเสิร์ตแล้วอ่านี่นี่
ใช่อันนี้ก็จะพาเข้ามาดูได้เดินนี้ได้
สวยเลยนะ
เนี่ยครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเก็บเกี่ยวอีกระยะเวลาหนึ่งเราก็จะเก็บ
เริ่มโตขึ้นนะบางมีนะ
ใช่ครับเนี่ยเริ่มโตมันมีเคล็ดลับนะการทำให้ผักบุ้งลำต้นใหญ่เนี่ย กันเนี่ยดูดิผมให้ดู
ถ้านั้นมันจะเล็กและแกนไปเลย
ใช่อันนี้เนี่ยนะผมให้ดูอ่ะอันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าลำต้น เนี่ย
เริ่มอวบแล้วเริ่มอวบ
ใช่ครับเขาจะมีข้อยาวข้อสั้นแต่นี้ผมเป็นปลูกแบบข้อยาว
อืม
ครับจะได้ใบที่เนี่ยเรียวสวยครับ
อื ม
คือมันมีวิธีมีเคล็ดลับนะเราให้น้ำให้แบบฉ่ำๆเลย
เขาชอบน้ำเยอะๆ
และ ใช่เราให้ฉ่ำฉ่ำจนต้นล้ม แล้วเนี่ยมันก็จะพลิกขึ้นมาพอพลิกขึ้นมาลำต้นมันก็จะใหญ่ เหมือนแบบ
อ๋อ
ผักบุ้งเล่นกล้ามอ่ะอ่าใช่เหมือนผักบุ้งเล่นกล้ามเลย
เหมือนเขาใช้แรงอะนะ เหมือนทำให้ตัวเขาแข็งแรง
นี่เดี๋ยววันนี้
ปลาแล้วนี่แหละหมายเราวันนี้แหละ
วันนี้เป็นไงครับวันนี้เราจะ
มีคนมีคนเขาบอกว่า
สอยปลา
จะจะมาสอยปลาช่อนให้ได้
ผม
ไอช่อง
ช่องชื่อช่องอะไรนะ
ช่องอะไรอ่ะเหมือน
ไอแอ็กแอ็กอะไรนะ
แอคแอค
เฮ้ยช่องเราเหรอเอาใช่เหรอโอ้โห
ช่องเราเนี่ยผมผมนี่แหละ
แอคซีแล้วก็เดน
เออผมนี่แหละมาบอ
เออ
เฮ้ยไม่
กว่าผมจะมาสอยปลาช่อนนี้หมดบ่อเลย
เออ ใช่
กลัวจะหมดแล้วดิ
อ๋อก็จะหมดเหรอ
เออเดี๋ยวเหลือไว้ให้เขาหน่อยดีกว่า
จะหมดด้วย
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เก่งอย่างเงี้ยเก่ง
เก่ง เก่งอีกแล้วโอ้ย
แต่ยัง
กินขิงเป็นอาหารช่องเรา
ไม่แต่แต่ผมบอกเลยว่าวันเนี้ยไม่มีกับข้าวเลยนะ
เออ เตรียมไว้เลย
เอาไม่เตรียมไว้เลยไม่เตรียมไม่เตรียมอะไรเลย
ไม่เดี๋ยวผมว่าวิ่งออกไปซื้อเซเว่น
เพราะว่าต้องให้ได้ปลาให้ได้โอ้โห
ไม่ให้ไม่ให้
อ๋อไม่ได้เหรอ
ยึดกุญแจรถแล้ว
เฮ้ยก็มีไข่ไก่กับปลาไง
เอ้ยได้แล้ว
เออไข่ไก่ได้แล้วใช่ไหมอันนั้นให้เด็กกิน
เดี๋ยวได้ปลา
มีเด็ก
แต่ว่าอยากกินปลา
นี่ดูขึ้นแล้วเนี่ย
อ้าวเอาแล้วครับ
ปลาขึ้นแล้วเนี่ย
นี่ครับบังมีนเจ้าของบอกแล้วว่า
เอ้ย
ให้ได้ปลา
ทุบหม้อข้าวแล้วต้องตกให้ได้ปลาวันเนี้ย
ทุบแล้ว
ถ้าไม่ได้ปลาก็
ใช่ใช่
ภารกิจของเราเลย
ไม่มีอะไรกินละมัน <laughs> กินข้าวเปล่า
ในบ่อในนานี้มีปลาลุงเด่น
พาเด็กมาเล่นได้
มีเมื่อกี้ผมเรียกขึ้นมาตรงนู้นก็มีครับหมายตรงนู้นนี่สระบัวนี้
แน่นอน
เนี่ยเดี๋ยวไปลองดูนี่ว่าดักดักไว้ได้ไหม
ว่า มีหมดแหละตรงนี้นะบางทีนะ
โอ้โห
เอออยากให้บางน้าพาชม
มันหมายธรรมชาตินะ
มันหมายในฝันเลยตรงเนี้ยมันไม่มีใครตีอ่ะเนี่ยลุงเด่นโอ้โห
เออ ฟังนี่ฟังเสียงธรรม
ต้องเอาแล้ว
ฟังเสียงธรรมชาติอากาศเย็นๆโอ้โหนี่ นี่แหละเขาเรียกว่า
นี่ครับบางมะนาบครับบางมะนาบครับ
นี่อ่ะลองดูดิได้ปลาเปล่า
ลองดูดิ โอ้โหปรากฏ
โอ้โหปลาปลากระดีครับ
ปลา กระโดด ปรากฏว่าเป็นดิน
<laughs> นี่กระดีตัวหนึ่งตัว
อ๋อก็ดี
มีมีกระดี่ตัวหนึ่ง
โอเค เอาแล้ว
ปกติเนี่ยก็คือจะได้นี่นะปลาช่อน
อืม
ช่อนจะเข้าเข้าไหม
โอ้ได้ปลาช่อนก็โอเคเลยและฟ้าเดี๋ยวแลกกันแลกกันนี่เดี๋ยว
ครับ
ไปนี่
มีคนทำอาหารให้กินแล้ว
นี
น่าเอ
่อ่ะอ่ะมานะ
นี
เ
่
ได้เลย
อผู้จัดการครับนี่ผู้จัดการครับ
ผม ได้ครับเราไปกุ้งครับ แล้ววันนี้พกไส้กรอกมาด้วยเดี๋ยว
เอ
น่าจะ
ไส้กรอก
้ย
ยังมีอยู่เดี๋ยวเอามาแจมให้
ยังมีอยู่
โอเค
ใน
ยี่ห้อ
ครับ
ได้ครับผม
อะไรเนี่ยยี่ห้อกรอกอะไรเนี่ย
อับดุลซอสเซจครับ
เอ้ย อร่อยอร่อยจริง
เอ
อร่อยสุดบนโลกดุนยาครับ
ครับ
ครับผมไปจัดไป
นี่ครับดูหมายครับนี่เป็นสระบัว
นี่นี่เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วปลาเริ่มขึ้นแล้ว
อันนู้นก็เป็น
นี่ต้นอะไรอ่ะชมพู่
บ่ออีกบ่อหนึ่งแล้วก็ข้างหลังก็มีอีกบ่อหนึ่งครับแล้วก็ซ้ายก็เป็นนาอีกครับ สี่ห้าหมายครับวันนี้ครับ
ต้นมาดันอะไร
เสร็จต้องได้
ต้องได้แล้วครับ
ผมว่าไม่ใหญ่ก็ก็ต้องได้อะอะไม่ใหญ่แต่
โอเค
ก็เนี่ยเอาง่ายๆมีเด็กเขาตกไปเนี่ยปุ๊บกินเลยช่อนกินเลย
ก็ต้องได้อะ
กินกินเบ็ด
โห
เอาแล้วกดดันแล้วกดดันชอบ
พอพอพอแล้วเนี่ยเขาบอกเฮ้ยแล้วเราฟุกหรือเปล่า
เออ
เออ
เขาบอกว่าอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวลองทีนึง
อืม
ตกไปวุบ
ปึ๊บ
ติดเลยสองทีติดได้เลยสองตัว
โห
โห
อ่ะ
สวยแล้วเขาใช้อะไรตกอะบางมี
เอามา
ฮะ
เอาเหยื่อปลอมนี่แหละมีนบอกเขา
เฮ้ย
และ
ลากเลย
เรามีเรามี
อ่ะลุงเด่น
เรามีกุ้งด้วย
เราขอไปตกปลาก่อนนะไป
ได้ครับผมไปตกปลากันไปใส่ชุดเมื่อเช้าอ่ะลงน้ำ
อ่า ครับวันนี้ผมก็เตรียมมาเป็นสองชุดนะครับในช่วงเช้าผมจะเอาเป็นชุด spinning ครับตีกบตีกบผิวน้ำนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นเป็นชุดนี่ครับ bait casting นะครับนี่ครับ weight สองหกนะครับใช้เป็น Texas rig นะครับปลายางนะครับนี่ตะกั่วครับสองกรัมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมอ่าลงเดนเป็นชุด spinning นะครับใช่ไหมครับรอกเซน่าเบอร์เท่าไหร่ครับ
นี่ใช่ครับ เบอร์สามพันน่ะ
แล้วคันอิเล็กต้า weight หกสิบสองนะครับ
ใช่
แล้วก็เป็นวันนี้เป็นตีผิวน้ำนะครับเป็นกบยาง
เป็นกบ ของยี่ห้ออะไรลุงซี
ฟินฟ็อกครับผมรุ่นนี้ครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปหมายอ่าบ่อแรกกันเลยครับผม
ฟินฟอกครับผม เหมือนกบกบมาเล่นนะกันอยู่สองตัว
บ่อไหน
แต่ปลามันขึ้นว่ะโอเค
อุ้ย
กัดกัดกัด
ได้แล้วได้แล้วโอ้ย
ลุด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 ไอช่อนไอช่อนกระโดดไอช่อนกระโดด
หลุด ตัวเบลเลอร์เลยโหส่งแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยไปต่อไปต่อ
โอ้โหเห็นขึ้นมาเลยเมื่อกี้
กระโดดเลยอ่ะ
วัดไม่อยู่
กระโดดหลุดเลยอ่ะ
โอ้เก็บเลย ฮัลโหล
หมดไม่มีชุดนั้น
ฮัลโหล บัด
ไม่มีชุดเปลี่ยน โคตรเซ็ง ดูดิดูดิ ได้ปะ เอาตรงนี้เลยเหรอ ไปสวายไป แต่ตัวเล็ก
ท่านผู้ชมครับมีลุ้นครับ
กับตัวที่เปียกปอน ของกางเกงในด้วย
ได้แล้วครับนี่
เย้
นี่ครับโอ้โหงอเลยเย้มาแล้วครับ
เฮ้ยยังไม่ได้
ปลาหางแดงปลาอะไรไม่รู้ครับนี่ชื่อว่าอะไรนะ นี่ครับโอ้โห
ใครรู้เพื่อนเพื่อนคนไหนรู้ช่วย
สปิ๋วตัวแรกครับด
ช่วยกดคีอมเมนต์มาหน่อยว่าตัวปลาอะไร
นี่ครับโอ้โห
ได้แล้วหนึ่งได้แล้วหนึ่งเฮ้ยสวยังามคล้ายๆพวกตะเพียนพวกอะไรพวกนี้นะ
ได้แล้วหนึ่งคร บ มันเป็นปลาปลาหางแดงมั้งแต่ว่า
แต่น่าจะเป็นปลาหางแดง
อืมจะไปเอาครีมปลดมาก่อนได้แล้ว
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เฮ้ยบางสีกล้องกล้องอ่ะกล้องอ่ะ ได้อยู่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกล้องไปถ่าย เฮ้ยได้แล้ว ไม่ปลามันพาไปพันกับสาหร่ายเปล่า
นั่นน่ะเห็นปะเห็นปะเห็นตัวฟองปะ
เออ หรือเต่า
ไม่รู้อ่ะ
เอาละครับ แต่เบ็ดงออ่ะ จะขาดเอานะ
โอ้ย
นู่นเป็นฟองฟอง ปลาหรือเต่า ไม่กระดุกกระดิกเลยเหรอ
ไม่กระดุกกระดิกเลย
โห เยอะได้ปะไม่ขึ้นเลยเหรอบางที
มันติดว่ะ
มันพาไปติดอะไรแน่เลยผมว่า
มุดดินเปล่าวะ
สงสัยจะเต่า
เต่าเหรอ
เพราะมันแข็งเกินผมว่า ปลามต้องขยับอ่ะ อันนี้ไม่ขยับเลยอ่ะ
ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้ว
ได้แล้ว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  อุ้ย อะไรอ่ะ ปลาปลาปลา
โอ้โหจริงๆด้วย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ช่อนช่อนช่อน
เฮ้ย
ช่อนช่อนช่อน
ช่อนหรือดุกช่อนโอ้โหช่อนใหญ่
ช่อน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 
เดี๋ยวเฟรมเบี้ยวเดี๋ยวเฟรมเบี้ยว
มา มาได้อยู่ได้อยู่
หลุดอัลลอฮ์ โอ
เฮ้ยแต่เห็นนะ
้ โอ้ย
อ๋อมันลากมา
ดู ตัวเท่า
อือหือแล้วตัวใหญ่แล้วตะเกีย
ดูดิดูมันลากดีโอ้โหอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่มี
อุตส่าห์ทนไม่ปล่อยด่ะ
ดูมันลาก โอ้โหกัดดึบเลยอ่ะ
ตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้โห
ต้องสวิงผมว่าจริงๆมันต้องสวิง
ต้องสวิงเออมันไม่มีสวิงใช่ปะ
โอ้ยเสียดายว่ะ
มันลากขึ้นมาไม่ได้อ่ะ
เสียดายเลยว่ะลุงซี
โอ้โห
ยังไงครับตะกี้ได้ปลาอะไรลุงซี
ปลาช่อนครับตัวใหญ่ด้วยครับน่าจะโลเลยใช่ใช่ใช่
เห็นตัวเลย
อันนี้เห็นจริงๆโอ้โหเสียดายครับ
ตัวโลยเหรอ
รอครับ
<laughs> เฮ้ยแต่อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่จริง
ใหญ่จริง
โอ้ยเสียดายไหมครับลุงซี
เสียดายมากครับ
งานนี้
ดูครับเอา อะไรมาติดเพียบเลยครับ เท็กซัสริกครับ ไม่ได้ส่งไม่ได้อะไรเลยครับตกใจครับวัดก่อนแล้วครับ
ติดเลย ติดแล้วตะกี้ติดเรียบร้อยแต่ค้างอยู่นานนะ
นานมันค้างอยู่นานนานเกิน
เดี๋ยวว่าตัวเองมันมันเองมันก็พัน
ใช่มันลงไปพัน
มันก็เลยนิ่งไปเลยนะ
อ่าสำหรับกิจกรรมของเราวันนี้นะครับตกปลาก็
ครับผม ที่บ้านบางมีน
สรุป สรุปผลเป็นไงได้ปลาเหมือนปลาตะเพียนหางแดงหรืออะไรหางแดงนี่แหละครับเป็นชิง
สักอย่างแต่ถ้า
ใช้สปิวตก
ถ้าคิดว่าตะเพียนมันน่าจะเกล็ดมันจะ
ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ปลาปลาหางแดงประมาณประ
คมกว่านี้ ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผมได้ไปหนึ่งตัว
คอมเมนต์ได้ครับได้ไปหนึ่งตัวในการใช้สปิว
แล้วก็ สปิวใช้สปิวกับไอ้รำเนาะบางซีนะ
ใช่ครับ
ก็ได้ปลาไป
ก็มีมีมีตัวกัด มี
โอ้ยตะกี้บางซีได้ตัวใหญ่ปลาช่อนตัวเบิ่มเลย
ได้ตัวใหญ่ครับแล้วมันคุดดิน อ่าใช้เป็นเท็ก texas rig นะครับ
แล้วทีนี้เราไม่ได้เอาสวิงกันมา
ใช่แล้วคันมันเป็นคัน UL ครับเวทสองหกแล้วมันอ่อนมากใช่พอมันยก
พอมันจะยกทีนี้มันไม่ไม่ไหว
พอมันยกแล้วมันหลุดเลยครับมันไปคุดแล้วก็เอาเศษแบบพวกหญ้าคาอะไรพวกนี้เยอะ
หลุด อุ้ยแต่ตอนแรกคิดว่าเต่านะลุงซีนะ
ใช่มันมันใหญ่มากเพราะมันคุดดินจนหนักมากเลยครับ
มันมันแบบ ป่าแล้วมันหนักด้วยปกติสี่ห้าโล
ใช่
มันยังพอได้นะ แต่อันนี้พอมันอัดแล้วมันโอ้โหแน่นเอียดเลย
ใช่แล้วเรา เราใช้กบยางผิวน้ำก็มีกัดครับแต่เหมือน
กัดกัดกัด
ไม่โดนครับไซส์มีไซส์ด้วยนะครับเดี๋ยว
มันเหมือนเหมือนหงุดหงิดนะเห็นว่า
เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามากันใหม่ดีกว่า
ได้ยังไงเดี๋ยว
เรามาแก้ตัวกันปลาช่อน
มาแก้ตัวที่นี่อีกทีหนึ่งเจ้าของบอกให้มาได้
ใช่โอเค ได้ครับผม
โอเค ยังไง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
กด Subscribe ช่อง ACTZEDEN นะครับผม
แล้วก็ฝากเพจนะครับ
เพจ ACTZEDEN ด้วย
ใน Facebook ใน actzeden ครับผม
ได้ยังไงติดตามกันได้ตามเพจก็ได้ตาม
ครับผม
YouTube ก็ได้เนาะ
ครับผม
ไงฝากด้วยครับ
ข้างบนคืออยู่บนนี้ แผงโซลาร์เซลล์สี่แผง
สี่แผงเลย
นี่ขึ้นไปดูบนนี้จะเห็นชัด
อ่ะขึ้นมาอย่างนี้
อยู่บนเนี้ยมีอยู่สี่แผง
จ้ะ
สี่แผงเนี่ยมันสามารถ
ครับระวังสายข้างหลัง
มันสามารถผลิตไฟฟ้าได้
อ่า
เฮ้ยมันคือห้องน้ำหรือเปล่า
มันก็คือห้องน้ำ
แต่มันเป็นห้องน้ำด้วยแต่นี่ไงนี่นี่
อ่าแต่ อ่าแต่เราเอาเก็บไว้ในนี้หมดเลย
พวกระบบ พวกระบบที่เราเก็บจากโซลาร์เซลล์
ครับ
เราก็ลากลงมาเก็บแปลงเป็นไฟในนี้
อ่าแปลงเป็นไฟในนี้ แล้วก็ชาร์จเข้ามาใส่ในแบตเตอรี่
เก็บ อ๋ออันนี้คือแบตเตอรี่ตัวนี้คือตัวแปลงใช่ไหมยอ
ครับใช่ตัวแปลง
ก็คือแปลงจากโซลาร์เซลล์
อันนี้คือ charger รับจากโซลาร์เซลล์มา
อ่า
แล้วมาเป็นอินเวอร์เตอร์
อันอันนี้แปลง อันนี้ตัวแปลง
แปลง
อันนี้แปลงกระแสไฟก่อน
แปลงกระแสไฟ
แล้วก็เอามาเก็บที่แบตเตอรี่แล้ว
เก็บที่แบตเตอรี่
ค่าของอย่างเดียว
อ่าตรงนี้คร่าวๆอ่ะคร่าวๆครับตรงนี้
ค่าของอย่างเดียวตรงเนี้ยมันประมาณเท่าไหร่ แผงโซลาร์เซลล์กับพวกตู้ตรงเนี้ย
ตรงนี้ไม่ผ่านสามหมื่น
ไม่เกิน
ไม่เกิน
รวมแผงแล้วเหรอยอ
รวมแผงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้มันถูกลงเหรอ
โอ้
คือคือผม ซื้อของแล้วเอามา เอามา adapt เอาตัวนี้มาเจอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ซึ่งมันระบบอ่ะ
อืม
มันก็ผ่านไปได้
อะไรอย่างย้อย้อสั่งจากไหนมาครับ หรือจากในเน็ตนี่แหละ
ก็ก็ ในเน็ตอะร้านร้านค้าทั่วไปลองดูก่อนครับ
ในเน็ต
ใครอยากรู้เดี๋ยว inbox มาเดี๋ยวผม
นี่
ทักมาถามย้อได้ครับผม
ครับ
ทักเพจรามห้าสามไปก็ได้ นี่ตะกี้บอกชื่อไปแล้วจำชื่อให้ได้
<laughs> โอเค
ทักถามได้